อั่งเปาหายไปไหนคะ ไม่ค่อยเห็นออกใน TikTok เลย ก็เพราะว่าโมอยู่หอนะคะ โมเลี้ยงไม่ได้ค่ะ โมก็เลยเอาไปไว้บ้านแทนนะคะ วันนี้โมก็จะไปหาอั่งเปากัน ก่อนที่จะไปหาน้องขอทาน้ำจูก่อนนะ ต้องทาทุกวันไม่งั้นไม่ขาวแบบนี้นะคะอาบเลยค่ะทุกคน นี่อ่ะ จุกเรจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปหาอั่งเปากัน ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนอั่งเปาอั่งเปานี่เร็วอั่งเปาอั่งเปา อั่งเปาอั่งเปาอยู่ไหนอั่งเปามาแล้วอั่งเปาโอ้โห ตัวใหญ่มากอั่งเปามานี่กันอั่งเปานี่กันอั่งเปา ดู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 โอ้โห
ไป
อั่งเปา อั่งเปา
เกี่ยวเกี่ยว
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว สามเดือนนะคะทุกคน โดนแกล้งอ่ะโดนแกล้งอั่งเปา ใครที่อยากดูอั่งเปาเพิ่มเติมนะคะ ไปดูใน YouTube นะคะ ที่ตรงนี้ช่องนี้เลยนะคะ ทุกคนมิดิโมจินะคะอั่งเปาเยอะมากในนั้น